บอกกัน ตรงนี้ยังเล็กอยู่ เจี๊ยบเล็กอยู่
มันกินกรุบดีนะแบบเนี้ย
เออเดี๋ยวรอเย็นจะอร่อยนี่อีก
นู่นนู่นอีกนู่นสองดอกนะ
ต้องเอาแล้วล่ะ
เนี่ยมันอยู่ในป่าไงข้างๆบ้านน่ะเนาะ มามี่ เจอไหมลูกเจอ เจอเห็ดไหม โอ้ยไม่มีเลยเจี๊ยบ หาอยู่ก็ไม่เจอเลย นี่ มุดเข้าไป โอ้นี่ไง อุ้ยนี่แม่กำลังกินเลยนี่เก็บได้แล้ว ไม่ต้องรอให้มันบานหรอกบานไม่อร่อย โอ้ยอีมามี่หักเลย นี่นะคะเห็ดตับเต่าของเรา นี่ขึ้นแล้วเก็บได้แล้วนี่
อย่าไปเย็นเจี๊ยบไปเย็น
ไม่เอาเพราะ
อย่าอย่าอย่าเย็นเย็นใหญ่กว่า
โอ้ยนู่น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 พี่ตุ่นอีกนู่นตรงแมวนู่นน่ะ
ไปดูตรงนู้นอีก
ไม่ใช่มันบานแล้วมัน มันบานแล้วมันไม่อร่อยนะ แม่นู่นน่ะใต้โคนไม้อีกสามสี่ดอกเลยนู่น นี่ไม่ต้องเข้าไปหาในป่าเลย อยู่ข้างบ้านก็ได้กินแล้วป่าเหมือนกัน
เย็นมันเล็กไปนะ
แม่เก็บเลยไหม
เออต้องให้มีเชื้ออย่าไปเด็ดนะ เจี๊ยบ
เองไปเอามีดมันไม่เชื้อมันมีอยู่นี่ไงเห็นไหมเดินเต็มเลยเนี่ยเนี่ยกำลังจะขึ้นบานเลย นี่ อุ้ย ดูข้างหลัง โอ้ย โอ้ยหนูนึกว่าผึ้งตกใจกำลังจะวิ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีก เนี่ยขึ้นบานเลย หลายดอกเลยเนี่ยแม่
ฮะ
เนี่ยจะมาเก็บแล้วไม่รอแล้ว
ยัง มันยังเล็กอยู่ เออ เลือกเอาดอกใหญ่ไปกิน ฮะ มีไม่กี่ดอกหรอก สองสามดอก
อ่ะแม่ไปเก็บ อุ้ยมันมีโอ้ย
แล้วไม่จะเก็บเป็นเหรอ
ตัดให้มันเหลือราก โอ้ยเครืออะไรวะเนี่ยอือหือล้มปากแตกให้
เอา
เนี่ยหนูเห็นดอกเล็กมันอยู่แถวๆนี้มันเดินเตะไปแล้วด้วย
อืม
เออเหลือเชื้อมันไว้มั่ง
อ้าวไปแอบขึ้นตรงนั้นแล้วไง
อืม มันขึ้นทั่วเลย
สายนู้นไม่มีอะ
ไม่ค่อยไปแต่งแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ
นี่อีกนี่เนี่ย
สายนู้นที่ไปดูไม่มีไง
ไม่รู้เหมือนกันตรงไหนแม่ไปดู
สายนู้นอันนู้นเนี่ยกองนู้น ดูยังไม่ดีอ่ะ
เนี่ยกินได้เลยไม่ต้องรอให้มันบานหรอก บานแล้วกินไม่อร่อย
อ้าวมาขึ้นตรงนี้ไงเนี่ย
อืม
ตรงนู้นไม่มีขึ้นตรงนี้
นู่น ฝนมันตกนะ
อ่าแล้วรู้ได้ไงตรงนี้มี
เดินหา
เดิน
เนี่ย
เดินหาเมื่อเช้านี้
มันอบๆอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่แล้วแหละเห็ด
ใต้นู้นที่เราไปสแกนนู้นไม่มีมั้ย
ยังเพิ่งจะขึ้น
เพิ่งจะขึ้นไง นู่นน่ะนู่นนี่นะ
อืม
นู่นตรงนู้นนะแม่ขวามืออ่ะ
บานมากไปก็ไม่ดี
อืมเห็นเมื่อเช้านี้เดินมาหาก็เลย
เออบานมันก็ไม่อร่อย
มันอยู่ที่
บางคนก็ชอบบานนะแต่เรากินเราว่าเราไม่ชอบบาน
อืม อืม
เก็บอันนี้อีกอันเล็กเนี่ย ทำไงอันเล็กเนี่ย
เล็กๆปล่อยให้มัน
ไม่ให้มันติดกันนะสิ
นะปาดเอาแต่อันใหญ่แม่
ไม่ใช่คลองมีแบบนี้
เออเออ
เออพ่อกระถามมีเปล่ามีเปล่าไม่รู้ฝนอบก็แบบเผื่อมันขึ้น
มีแล้วก็ไว้กิน
อืม
เรากินเป็น ไปขายก็ได้สักสิบบาท
นี่ไงเนี่ยแม่เชื้อมันโรยบานเลยเนี่ย
เออเนี่ยแม่เอา เชื้อโรยๆไว้เนี่ย เดี๋ยวเผื่อฝนตกก็ได้กินอีก
อันนู้นอันนู้นไปดูแล้วยังยังเพิ่งเล็กๆไง
อืมอ่ะ อืม
เนี่ยบานเลย
เทียบ รับดิ
ขึ้นที่อาบอาบดม
เนี่ยเชื้อมันอืม
ฝนตกนะ
ใบไม้มันคม
ทุนนั้นยังไม่เท่าไหร่ฝนมันตกไหม
เว้ยไม่ใช่หนูเดินเตะแล้วแล้วมันมีสองอันอยู่ตรงเนี้ยสองดอก เนี่ยคอยดูตรงนี้เดี๋ยวขึ้นเนี่ย ปิดไว้เราจะได้มากินต่อวันหลัง แบกดูเลยแม่
อย่าไปอบอ้าวตรงนี้
เออมันอบ
โอ้โหเป็นติดมาแล้วเนี่ยกำลังจะขึ้น
อบแล้วมันขึ้น
กำลังจะขึ้นบานเลยเหรอ
เชื้อมันเหลืองติดมาซะแล้ว
นู่นเล็กๆอืม
เนี่ยมันก็ขึ้นเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย พอมัน ไอ้นี่หน่อยมันก็โผล่แล้วนะ
อืม
โอ้ยโยนแรงแท้
แกงป่าอร่อยนะ
อืมอืม
แกงใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าใส่หน่อไม้อ่ะ ไม่ใส่หน่อไม้ก็ได้
อืม นี่อันนี้ยังเล็กอยู่ปล่อยมันไว้ก่อน
เนี่ย
อืม
สองอันละ
นู่นอันนั้น
สองอันเล็กไว้ก่อนไง
อืมเดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โตแล้วเนี่ย มันโตเร็ว
โตเร็วเนอะ
เออ
เผลอวันนั้นเห็นแป๊บเดียวบานไปแล้วตอนนั้นเห็นตรงนี้
ตรงไหน
ที่ตอนนั้นน่ะที่ว่าเจอตรง
เออที่เราเห็นกันนะแป๊บเดียวบานแล้ว
แต่เหรอ
อืม
นี่นะกินกรุบๆอย่างดีนะเนี่ย
อืมอืมเนี่ย
ดอกสวยด้วย
หน่อไม้กำลังติดเลย
มังเลาะงานหยุดไงวันเนี้ย
หยุดแปดวัน
ฮัลโหล
โอ้หยุดเยอะจัง
หยุดตั้งแต่เมื่อวาน
เนี่ยแม่หนูว่าเราเดินเตะแล้วแหละมันมีสองดอกอยู่แถวๆเนี้ย
ไหน
แถวๆตูดแม่แหละ
แถวแถวนี้แม่แม่หมกไว้แล้ว
สองดอกคู่กันน่ะ ข้างในมีแบบไม่รู้
นี่ไง
เข้าไม่ถึงนู่น
เหยียบ เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนเล็ก
อืมมันเล็กไปนู่นแม่ดอกหนึ่งนู่นนู่น สองดอก
อันนู้นเอาป่ะ
โอ้ย
นะอันนู้นเอาป่ะหรือยังไว้ก่อน
ฮะ ยากเอาไว้ให้มันคู่กันที่แม่หมกไว้น่ะ นั่นไงเห็นไหมอยู่ใต้ขอน
เฮ้ย
สิบโลแล้ว เออ
เอาไว้กินไม่ขายหรอก
<laughs>
ไม่ขายหรอกแม่ให้แค่ห้าสิบบาทเอง นี่ไง
เก็บไปกินดีฝ่า
โยนก็ตายสิ
ใครจะโยนระเบิด
<laughs>
เนี่ย <laughs> ขโมยกลางวันไง
ขโมยต้นสแกเนี่ยนะ
นี่ เดี๋ยวก็ยุบเอาไปต้ม ดูดีๆนะแม่มันดอกมันดำนะอยู่ใต้ขอนน่ะ
มี
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยไปไหนมา ไปไหนมาหาเห็ดใช่แม่ครับ ไปดูดิเดี๋ยวหนูเข้าไปดูข้างในให้แม่ดิไปดูให้ยายดิไป ไปเร็ว หมดแล้วมั้งเหลือแค่ดอกเล็กเอาไว้ให้มันโตหน่อย
นี่ มันไม่บานใหญ่อะเอ้า
ท่านผู้ชมเห็ด
เอาถ่ายอยู่เหรอ
ท่านผู้ชมเห็ด
ใครไม่เคยเห็นเห็ดเห็ด
เออเนี่ย
นี่
หัวดอกกับหัวมันมี
หัวหลุดเลย
หัวหลุด
เนี่ยแถวเนี้ย
อืมอืม
หลุดมันมันชอบมีตรงเนี้ย
ดูเดี๋ยวเจี๊ยบเหยียบหมดเลย
มันขึ้นเรื่อยเลยโอ้เออจริงด้วย
แหมตาตุ่มนี่ไม่ได้มองเลย
<laughs> ฮะ
เจี๊ยบเหยียบหมดเลย
เออ ไม่มี
มีชายบ่อมันก็พอมีแต่มันยังไม่ใหญ่บางเลาะ
เนี่ยกำลังไอ้นี่เลยกำลังกินแล้วดอกมันอะ
ไว้ให้มันใหญ่กว่านั้นหน่อย
อย่าตีเลยเหยียบเชื้อหมด
เอามีดฟันขาเลย
ฟันขาขาดเลยเด้
เยอะตรงนี้
เต็มเลยนะ
ไหนดูต้องไม่ใช่มันจะที่เหยียบมันต้องดูดอกใหญ่
เนี่ยตรงนู้นเนี่ยโดยอย่าไปเหยียบนาเนี่ยตรงเนี้ยเป็นตรงเนี้ยขึ้นเยอะเป็นกลุ่มเลย
อ๋อน่ะนะพี่เจี๊ยบ
เออเนี่ย
อันนี้เอาไว้ก่อนนะเจี๊ยบนะ
แม่เนี่ยนี่เก็บได้แล้วเนี่ย
ว่าอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ
เออ
เนี่ยมันยังเล็กอยู่
มันขึ้นตรงที่อบอบไหม
อ๋อนี่เหรอ
มันอบ มันอบมันขึ้นหมดแหละ
นู่นน่ะยังเล็กอยู่
เนี่ย
สองดอกนู้นยังเล็ก
แบกเอ้ยหนูอย่าไปเหยียบเห็ดนะลูก
ไอ้โถ่ก็ตีเลย
เยอะนะนี่ขึ้นเยอะ
เออตรงนี้ขึ้นเยอะ
นู่นต้นไม้นู่นกับบานเลย
เนี่ยตรงไหนมันเคยมีเนี่ยมันจะขึ้นหมดแหละ เออ
อุ้ยดูดิบานเลย
อุ้ยหามึงเลย
อุ้ยตื่นเต้น
มาอย่าเหยียบเด้อ
จ้าหนูเหยียบแค่ตรงนี้หนูยังไม่ได้ขึ้นนู่น
เนี่ยแม่เอามีดมาเฉือนเอาเนี่ย อุ้ยร้อนว่ะเพิ่งจะอาบน้ำ
อืมกูอาบน้ำไป
อืม
ต้นนี้ไม่มีเหรอ
เนี่ยอันเนี้ยยังไม่ได้เนี่ย
ไหนอะ
นั่นน่ะพี่เจี๊ยบ คู่กันนู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
แม่ไม่เห็นไงอ๋อมันเล็กอยู่เปล่า
นั่นน่ะยันน่ะนั่นก็ยัน
ไหนอะ
นั่นน่ะ
เยอะกระป๋องอ่ะ
อยู่ข้างหลังแม่เนี่ยตรงเนี้ยเชื้อเชื้อมันเน่าไว้เห็นปะ นี่อีกดอกหนึ่ง ตายหมดแล้ว นอนขึ้นอยู่บนใต้ตรงล้อรถก็มี
ไหนอ่ะ
แต่ดอกดอกเล็ก
เทียบจะแกงปลาร้า
แกงใส่ปลาร้า
มันร้อยกินเปล่า
เคยกินอะไรตอนนั้นการ์ตูน
เนี่ยหนึ่งสองสามดอก
แล้วแกง แล้วแกงเดี๋ยวให้ชิม
โลอะไรโลหกสิบเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ขายอ่ะไม่กิน
ป่าว่าโลหกสิบเนี่ย
อืม
โลเป็นร้อยยังได้เลย
นี่เหรอ
ไว้กินไม่ขายหรอก
ป่าว่าน่ะนะ
แม่อยากจะพิชาเขาก็มาถามซื้อ
อืมเขาก็ขามซื้อ
เหรอ
โลห้าสิบบาทนี่เนี่ยนี่ทองอยู่นะไอ้เห็ดนะไอ้เห็ดราคาค่ะ
<laughs> ใช่เปล่า เห็นทองวางอยู่คู่กับเห็ดถามว่าเอาอะไร
เอาทอง
<laughs> รุ่นแม่ข้างโอ่งดอกหนึ่งนะ
แล้วกูเห็นกูเห็นดอกนั้นแหละดอกแรก
นั่นไงตรงนั้นอีกนะ
ว่ากูเห็นดอกนั้นแหละดอกแรกดอกข้างโอ่ง
เยอะเนาะ
อะไรเห็ดที่
ฝนมันมันหน้าฝนด้วยไง
อะไรเห็ดที่อยู่กับไม้คือเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดขอนเปล่า <laughs> มันอยู่กับขอนไง
เนี่ย
พวกนี้มาเก็บใหม่เนี่ย
เออ
เฮ้ยมันได้ฝนไงเนอะ
ได้ฝนแล้วมันอบด้วย อยู่ในไหมีบ้างเปล่าแม่
เนี่ย
<laughs>
มันไม่มีเชื้อมันจะขึ้นเหรอพี่เจี๊ยบ
นู่นไงแม่นั้นใต้นั้นน่ะสองดอกนะ
อืม
อ่าตรงนี้ตรงหมายืนอยู่นี่หมดแล้วไงตรงไหนหนอนหนอนเลย
ก็ป่ามาตะกี้แล้ว
อืม
อ้าวทำไมสีมันไม่เหมือนกันอ่ะ
ตรงนี้อยู่ในร่ม
ด้านนี้มันอยู่ในร่มเปล่า
อ๋อเฮ้ยนั่นไงดอกเพลเลย
เออนู่นน่ะใต้ขอนไม้
นั่นแหละตรงที่ป่าชี้ตะกี้
เห็นมันขึ้นอยู่แถวนี้แหละดอกเล็กเขาอีก้อย
เมื่อมันก็ดีที่มีขึ้นข้างบ้านให้เรากินเนี่ย
อืมไปหา
นุ่นใต้ไม้กับบานเลย
ไม่ต้องไปหาในป่า
ไม่รู้ไปหากินที่ไหนนะ
เดี๋ยวหนูจะโรยเห็ดโคนและเชื้อเห็ดโคน เดี๋ยวจะได้กินเห็ดโคนแล้วทีเนี้ย
โรยแถว โรยที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตุ่นจะทำที่
อ๋อ
อืมให้มันอยู่
เออพี่เจี๊ยบ
เนี่ยพูดถึงว่ามาโรยแถวนี้ได้เดี๋ยวไม่ใช่ที่เราอะเนาะ
ชุดก่อนไม่เห็น
ได้ครึ่งกระป๋องแล้วอ่ะแม่จะเต็มกระป๋องแล้วเนี่ย
เก็บได้ก่อนบ้านเต็มที่ ปลูกไป
นี่เห็นนี่ของ
มีแต่ดอกเล็ก
ไว้ให้มันโตก่อน
ๆเนี่ยดอกหนึ่ง
โอ้นี่ไงป้า
ฮะ
ใต้นี่
มีป่ะใหญ่ป่ะ
นี่นี่นี่มีอยู่ตัวใหญ่
เหรอ
เออนั่นไง
อันเนี้ยดอกเล็ก
อยู่ใต้ขอนไง
เออนี่
โอ้นั่นไงแม่
สีแดงๆอะนะ
ไหนอ่ะ
น่าเห็ดหูหนูน่ะ
แม่รู้ได้ไงเห็นหูหนู
นั่นแหละเห็ดหูหนูกินได้
ไหนอ่ะ
น่ะ
ไหนวะ
นู่น
แบ๊ก
ไหนอ่ะ
ครับ
นั่นน่ะเห็ดหูหนู
ไม่รู้เจ้าเห็นเหรอนี่ยังเห็น
เห็ดหูหนูอยู่ตรงนี้ไง
นู่นน่ะขึ้นมาตะแกะ
อ๋อเออ
แม่ไหนวะเห็ดหูหนู
ไหนอะ
ไหน บางร้อยเห็นไง
แก
อ๋อนู่นไงเห็นเหรอขาวๆนู่นไง
อ้าวเห็ดหูหนูมันสีขาวเหรอ
สีใสๆนั่นน่ะเห็นบ้านพี่เจี๊ยบเห็นบ้านถ้าแกท่อนใหญ่นั่นน่ะที่ไม้เปลือกร่วงลงมาข้างหนึ่ง
ไปไหน
ใช่ไงแม่
เห็ดหูหนู
เอออ้าวมันขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ถ้ามันชื้นอ่ะ
เขาปลูกอย่างนี้ไงที่เขาปลูกขายอ่ะ
มันขึ้นก็ยั่งแหละ
อ้าวเหรอ
ไว้มันก็ขึ้น
เนี่ย
เออมันก็มีหลายเห็ดเฮีย
มันเป็นอย่างนี้โอ้ยไม้ทิ่ม
เออพี่เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยแม่มันมีเชื้อด้วยเล็กๆเนี่ย
มันเป็นเห็ดหูหนูไง
เห็ดหูหนูแบบนั้นเห็ดหูหนู
เหรอ
เนี่ยหนูเพิ่งเคยเห็นน่ะ
โอ้มันขึ้นตามขอนอย่างนี้ไง
พี่เจี๊ยบไม่ถ่ายรูปอ่ะ
เนี่ย
ไปเปลี่ยนยาง
ถ้าเราเห็นเราก็คิดว่าเห็ดเมา
เนาะ เก็บทิ้งหมดไปแล้วอ่ะ
ว้าย
มันเป็นเห็ดหูหนูอย่างนี้นี่
เออ
เออมันเหมือนหูหนูเนอะ
หูหนูนี่เนาะ อืม
อ๋อถ้าดอกเล็กมันจะเป็นอย่างนี้
พอแล้วได้เยอะแล้ว อ่ะบ๊ายบายกล้องสิคะ ยังยังไม่เลิกหาอีก สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เหนื่อยเข้าบ้านไป ร้อน